ASEAN connect วันนี้นะคะเรา ในภูมิภาคอาเซียนท่ามกลางอิทธิพลของจีนและสหรัฐอเมริกาค่ะเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์อาจกันนะคะว่าจากมุมมองของอาจารย์บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวริปครับท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับ จีนสหรัฐเข้ามามีบทบาทในอาเซียนค่อนข้างจะมาก
ค่ะ
โดยความรู้สึกทั่วๆไปถูกไหมแต่ว่าแล้วเราไม่สามารถจับต้องได้ว่า
ค่ะ
แน่ละที่มันมีอิทธิพลในอาเซียนความสัมพันธ์กับสหรัฐกับอาเซียนเนี่ยของสหรัฐกับอาเซียนเนี่ยสหรัฐได้มีความสัมพันธ์ในอาเซียนในระยะเวลาที่ยาวนานกว่าจีนนะ
ค่ะ
แต่พอไปทำจากการศึกษาของอาเซียน Study Center เขาบอกว่าในแง่เศรษฐกิจและการเมืองเนี่ยจีน มากกว่าสหรัฐในขณะที่สหรัฐมีความสัมพันธ์กับอาเซียนมากกว่าประเทศจีนสหรัฐมีความสัมพันธ์ ผมคิดว่าเป็นเพราะตัวผู้นำของสหรัฐเอง
อืม
ที่ให้ความสำคัญกับอาเซียนในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยไม่เท่ากัน
มันไม่มีความสม่ำเสมอ
สำคัญกับสงครามใน
War that has already been joined through diplomacy,
อิรัก ในอัฟกานิสถาน นะครับมาประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ให้ความสำคัญอีกท่านทรัมป์ไม่ให้ความสำคัญท่านไบ
intelligence. 1973.
ค่ะ
เดนกลับมาอีก
As Vice President Harris did with her recent trip to the region.
เพราะนั้นนโยบายสหรัฐ ที่มีต่ออาเซียน เลยส่งผล
You can expect to see
ทำให้จะเอานโยบายของท่านบารักโอบามานะครับกลับมาใช้ให้ความสำคัญอาเซียนมากขึ้นปีนี้เป็นกลายเป็นปีที่ยากเหมือนที่คุณทิวลิปพูดถึงก็คือว่ามันมีประเทศอาเซียน
ค่ะ
Part symbolism, but also
จุดเปราะบางของโลกขณะนี้อยู่ที่ยุโรปนะครับ
very substantive.
ค่ะ
ทั้งเรื่องของน้ำมันทั้งเรื่องของ การทหารเพราะนั้นแทนที่แผนเดิมที่ท่านไบเดนจะให้ความสำคัญกับอาเซียนมากผม นะครับจีนกับอาเซียนมีมากกว่าสหรัฐ
ค่ะ
แต่ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือว่าเม็ดเงินการลงทุนของสหรัฐกลับกลายว่ามีมากกว่าของประเทศจีนนะ
อืม
อันนี้ตัวรวมนะแต่ถ้าเรามองโฟกัสไปที่
ค่ะ
C มีมากกว่าสหรัฐแน่นอน
ค่ะเอ๊ะแต่ว่าถ้าสมมติถ้าเจาะเฉพาะในประเทศไทยอะค่ะอาจารย์ระหว่างสหรัฐกับจีนใครลงทุนมากกว่ากัน
จีนลงทุนมากกว่าสหรัฐแน่นอน
ค่ะ
นะครับบทบาทของจีนหลังจากนี้จะยิ่งมีมากขึ้นพญามังกรจะยิ่งสยายปีกมากขึ้นภายใต้สงครามรัสเซียยูเครนยิ่งสยายปีกมากขึ้นแน่นอน สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้
อืม
จากบทบาทของจีนอิทธิพลจีนสหรัฐ เข้ามาในอาเซียนเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ก็คือว่าอาเซียนจะต้องเข้าไปมีส่วนกำหนด คัดกรองโครงการต่างๆถนนอุตสาหกรรมมากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี่คือจุดสำคัญที่จะทำให้อาเซียนเนี่ยนะครับต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่าถ้าเราเป็นหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับของทั้งหมดของจีนเนี่ยนะครับเราก็มีส่วนที่ต้องตัดสินใจว่าเราอยากจะทำอะไร
ค่ะ
ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานในแง่ของอุตสาหกรรมในแง่ของธุรกิจ
อาจารย์คิดว่าบรรยากาศหรืออิทธิพลที่สหรัฐและจีนกำลังพยายามแข่งกันในภูมิภาคเนี่ยมันบังคับให้ประเทศอาเซียนต้องเลือกข้างไหมอาจารย์หรือว่าเราก็อยู่แบบครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้แหละโอเค
คำถามดีมากหนึ่งผมว่าอยู่ตรงกลางสองรักษาผลประโยชน์ของอาเซียนสามให้ดีตัวอย่างให้ดูตัวอย่างของประเทศอินเดีย
ค่ะ
ประเทศอินเดียมีความชาญฉลาดมากในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจโดยยึดประเทศยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักภายใต้ท่ามกลางความขัดแย้งปัจจุบันสงครามรัสเซียยูเครน อินเดียยังสามารถซื้อดีได้ทั้งจีนดีได้ทั้งสหรัฐและก็ซื้อน้ำมันถูกๆจากรัสเซียด้วย
อ่า
แล้วอินเดียตอนนี้ใช้โอกาสจากวิกฤตใช้โอกาสนี้ก็คือว่าตั้งเป็นศูนย์กลางที่จะป้อนอาหารให้กับทั่วโลกเพราะทั่วขณะนี้ทั่วโลกขาดแคลนอาหาร
อืม
นะครับข้าวสาลีขาดข้าวโพดขาดถั่วเหลืองขาดอินเดียกลายเป็นเอาวิกฤตเป็นโอกาสก็คือให้เป็นตั้งเป็นประเทศที่สามารถจะส่งสินค้าอาหารเหล่านี้ไปเลี้ยงทั่วโลกได้เห็นไหมฮะทั้งน้ำมันทั้งอาหารอินเดียมีความชาญฉลาดมากนะครับผมและอินเดียกลายเป็นประเทศที่น่าสนใจอินเดียเนื้อหอมเพื่อความชาญฉลาดของ
ค่ะ
อินเดียครับผม
ถ้างั้นตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าผู้นำอินเดียจะสามารถ หยิบฉวยโอกาสนี้และทำให้มัน ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ได้ถึงขนาดไหนนะคะอาจารย์
อาเซียนก็เช่นกันไทยก็เช่นกันวันที่ 12 13 พฤษภาคม 2565 ที่อาเซียนร่วมประชุมกับท่านไบเดนเราจะได้ดูว่าจุดยืนของอาเซียนต่อกรณีสถานการณ์ปัจจุบันเป็นเช่นไร
แล้วก็คงจะได้ดูด้วยว่าไบเดนจะมีอะไรเป็นพิเศษที่จะคุยหรือว่าสารอะไรที่จะส่งให้กับอาเซียนหรือเปล่านะคะอาจารย์
ในจดหมายที่ท่านไบเดนอยากคุยมีเรื่องของ climate change มีเรื่องของ sustainability มีเรื่องของการศึกษามีเรื่องของโควิดนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องนั้นไม่น่าจะสำคัญเท่ากับสงครามรัสเซียยูเครนว่าเขาจะพูดมาตรงๆหรือพูดอ้อมๆสำหรับอาเซียนและท่าทีของอาเซียนต่อกรณีสงครามรัสเซียยูเครนอย่างไรครับน่าติดตามอย่างยิ่งครับคุณทิติครับ
ค่ะ อืม ค่ะต้องมาแกะโค้ดกันอีกรอบหนึ่งเอาละค่ะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะก็ต้องมารอดูนะคะเดือนหน้านะคะในเดือนพฤษภาคมกับการประชุมสุดยอดผู้นำนะคะสหรัฐและอาเซียนว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจจะแอบมีรหัสลับอะไรในข้อความจากสหรัฐถึงอาเซียนหรือเปล่าและนั่นคือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ
วันนี้